สวัสดีครับผมลิขิตประกายสกุลนะครับ วันนี้นะฮะผมจะชวนเพื่อนๆมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการยิงโฆษณาบน Facebook ครับจากประสบการณ์ที่ผมเนี่ยฮะทำงานบน Facebook มาเนี่ย 5-6 ปีเนี่ยฮะต้องบอกก่อนว่าการทำโฆษณาบน Facebook แล้วเนี่ยจริงๆถ้าเกิดเราเข้าใจหลักหรือเข้าใจแก่นของการทำโฆษณาบน Facebook หรือว่าการประชาสัมพันธ์โปรโมทผ่าน Facebook เนี่ยฮะมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยนะครับหลายคนที่ทำโฆษณา Facebook อยู่ตอนนี้เวลานี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะประสบปัญหาอยู่ไม่กี่ประเด็นครับประเด็นที่1เลยก็คือค่าโฆษณามันแพงขึ้นถูกไหมฮะซึ่งมันแปรผันตามคนที่เขาเข้ามาทำการตลาดด้วยนะฮะปัจจัยที่2เนี่ยฮะบางคนก็แป๊กตั้งแต่ บัญชีโฆษณาโดนแบนนะฮะอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีก EP นึงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องบัญชีโฆษณาโดนแบนบัญชีโฆษณาไม่อนุมัติพวกนี้นะฮะ ปัจจัยที่3หลักๆเลยนะฮะก็คือตอนนี้มันขายของยากขึ้นแน่นอนนะครับว่าตลาด Facebook เนี่ยมันเป็นตลาดที่เราสามารถเริ่มต้นทำได้ง่ายถูกไหมฮะแต่มันก็ เรียกว่าเข้ามาง่ายมันก็ประสบความสำเร็จได้ยากเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีคนเข้ามาเยอะแล้วก็คนทำการตลาดค่อนข้างเยอะอย่างเช่นสมมติว่าเรายิงโฆษณาเกี่ยวกับอุตสาหกรรมความงามอย่างเงี้ยฮะความงามนี่เป็นอะไรที่ดุเดือดแบบสุดยอดขั้นเทพนะฮะคือทุกเพจก็ยิงโฆษณากันสมมติลองนึกภาพนะฮะคุณก็ยิงเพื่อนคุณก็ยิงแล้วก็ ตลาดความงามครีมเครื่องสำอางนี่โอ้โหผลิตกันนี่ไม่หวาดไม่ไหวแล้วยิงโฆษณากันแบบเนี้ย มันก็ Facebook เนี่ยมันจ่ายเงินเป็นค่า bidding ไงฮะนึกภาพไหมมัน Facebook เนี่ยมันเป็นระบบประมูล คือถ้าเกิดว่าในอุตสาหกรรมไหนเนี่ยคนยิงโฆษณาน้อยค่าโฆษณามันก็จะถูกลงไปด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นมันมีครั้งหนึ่งครับผมเคยไปสอนนักเรียน VIP เจ้าหนึ่งมีพี่ท่านหนึ่งครับนั่งคุยกันเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับรถแบบเฉพาะทางฮะคือในกลุ่ม interest ในกลุ่มนั้นเนี่ยมีคนอยู่แค่ประมาณหลักแสนกว่าคนเองแล้วคนยิงโฆษณาในกลุ่มเนี้ย มันน้อยมากครับแล้วค่าโฆษณามันก็ถูกมากๆเมื่อเทียบกับแฟนเขาเนี่ยทำเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางอะไรพวกนี้ฮะคือค่าโฆษณามันก็ต่างกันแบบลิบลิ่วอะนึกออกปะ 40-50 เท่าต้องมีอะครับต้องมีให้เห็นนะเพราะว่ามันค่าโฆษณา Facebook เนี่ยมันแปรผันตามระบบประมูลครับใครที่เข้ามาทำการตลาดในอุตสาหกรรมที่มันแดงเดือดมากๆเนี่ยก็แน่นอนครับมันก็มีคนทำเยอะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะครับก็ต้องแลกมาด้วยค่าโฆษณาที่แพงขึ้นการทำที่มันท้าทายมันก็ challenge ตัวเองไปอีกหนึ่งประเด็นด้วยเช่นเดียวกันเนาะนะฮะทีนี้กลับมาที่ประเด็นของเราครับ วันนี้ผมกำลังจะบอกทุกคนครับว่าถ้าเกิดคุณเข้าใจแก่นหรือเข้าใจ key มันเนี่ยฮะคุณสามารถที่ทำการตลาดบน Facebook ได้อย่างง่ายเลยวันนี้ผมสรุปให้ฟังสั้นๆครับเป็น3 keyword สำคัญครับของการทำโฆษณาบน Facebook ถ้าเกิดใครฟัง EP episode นี้จบเนี่ยผมเชื่อว่าเอาไปปรับในการทำโฆษณา Facebook ของตัวเองเนี่ยได้ดีเพิ่มมากขึ้นเลยทีเดียว ประเด็นที่1ครับ key ข้อที่1เลยในการทำโฆษณาบน Facebook ครับผมเชื่อว่าคนที่มาฟัง episode นี้หรือ EP วันนี้เนี่ย น่าจะเป็นคนที่ซื้อโฆษณา Facebook อยู่แล้วนะฮะ เรากลับไปที่ตัวจัดการโฆษณาของ Facebook ครับ keyword ข้อที่1เลยฮะเวลาเรายิงโฆษณาบน Facebook เนี่ยฮะ เราต้อง target ให้แม่นยำครับ ย้ำนะฮะ targeting หรือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยต้องมีความแม่นยำฮะยกตัวอย่างเช่นอะไรดีฮะสมมติว่าคืออย่างใน Facebook เนี่ยฮะคือมันมี area หรือว่า location ให้เรายิงโฆษณาได้อย่างละเอียดถูกไหมครับมีเพศมีอายุมีแม้กระทั่ง interest พฤติกรรมนะฮะแล้วก็มีข้อมูล demographic นะฮะของลูกค้าซึ่งถ้าเกิดบางคนเนี่ยมันใช้แค่ interest ครับยกตัวอย่างเช่นคุณขายความงามคุณก็พิมพ์ตรงๆความงามคลินิกใช่ไหมครับ คือนึกออกไหมเด็กอนุบาลมันก็พิมพ์เป็นนึกออกปะครับคือสมมติว่าให้เด็กมันมาขายของเนี่ยสมมติว่าจะขายเสื้อผ้ามันก็พิมพ์ keyword คำว่าเสื้อผ้าผู้ใหญ่อายุ30ก็พิมพ์ keyword คำว่าเสื้อผ้ามันก็แข่งกันละเนระนาดนึกภาพออกปะ สมมติขาย skincare อย่างเงี้ยคุณก็พิมพ์ keyword skincare ลงไปซึ่งครับ เด็กป.2 มาขายของมันก็พิมพ์ skincare ตรงๆไงเข้าใจความหมายไหมฮะคือมันแปลว่าอะไรครับแปลว่าเวลาเรายิงโฆษณาแบบ direct ตรงๆเนี่ยหนึ่งครับโฆษณามันแพง โดยธรรมชาติเลยสมมติคุณขายเกี่ยวกับBB ครีม CC ครีมอย่างเงี้ยคุณยิงโฆษณาตรงๆแบบ direct ตรงๆอ่ะยังไงคุณก็เจอเจ้าใหญ่ที่เขาพร้อมทุ่มการตลาดอย่างเช่น โฆษณาบนทีวีครับเขาถอดโฆษณาออกจากรายการทีวีเขามาทุ่มโฆษณาบน Facebook บนออนไลน์แบบนี้ฮะ คุณก็แพ้เจ้าใหญ่ถูกไหมครับเจ้าใหญ่ก็เอาตลาดไปกินเอาส่วนแบ่งไปกินเยอะคุณยิงโฆษณาแค่วันละ500 600คุณจะไปสู้อะไรเขาเขายิงโฆษณาวันละแบบหลายหมื่นวันละหลายแสนน่ะเดือนละเป็นล้านเขายิงโฆษณากันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะแพ้เรื่องนี้ครับทีนี้เนี่ยคนที่จะอยู่รอดได้ในยุคนี้เนี่ยต้องรู้จักพลิกแพลงมีเล่ห์เหลี่ยมในการที่จะปรับปรุงโฆษณาของตัวเองครับเช่น แบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเก่งเรื่องการตลาดเรื่อง detail ข้อมูลสักเท่าไหร่ครับยกตัวอย่างเช่นสมมติเราขายเกี่ยวกับคลินิกความงามหรือว่าอาหารเสริมอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นไปได้นะฮะเราจะเอากลุ่มคนที่เขาเนี่ยฮะมีแนวโน้มในการซื้ออยู่แล้วเป็นที่สุดยกตัวอย่างเช่นกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยฮะ เป็นกลุ่มพนักงานประจำโดยตรง เวลาเราเซตโฆษณาปกติเราจะเซตแบบไหนกันครับประเทศไทยใช่ไหมฮะ แล้วก็ set interest ผิวพรรณความงาม ช้อปปิ้งออนไลน์อะไรอย่างงี้ไหมเราจะเซตกัน feel ประมาณนี้ใช่ไหมฮะแต่ลองเปลี่ยนใหม่ครับลองฟังวิธีที่ผมใช้แล้วก็ได้ผลมากๆเลยนะฮะ location เนี่ยฮะคุณลองกลับไปดู location ที่ลูกค้าเคยซื้อเราอ่ะเขาอยู่ที่ไหน เขาอยู่โซนลาดพร้าวสมมติคุณเคยส่งไปรษณีย์เนี่ยมันอยู่โซนลาดพร้าวมันอยู่รามอินทราเขาอยู่พระราม2เคยอยู่อโศกอยู่บางกะปิ อยู่สีลมขึ้น BTS มาทำงานใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้ออะไร เหล่านี้ครับคุณเอาข้อมูลเนี้ยไปเซต โฆษณาบน Facebook การันตีเลยว่าขายโคตรดียกตัวอย่างสมมติว่าเราขายให้พนักงานประจำอย่างเงี้ยลองไปพิมพ์ดูนะฮะบน location ตำแหน่งโฆษณาของ Facebook เนี่ยมันจะมีคำหนึ่งเลยครับที่เรา search ได้เนี่ยคือ BTS อย่างเช่น คนที่อยู่ BTS อ่อนนุช BTS อุดมสุข BTS บางนา MRT ลาดพร้าวอย่างเงี้ยฮะ MRT นู่นนั่นนี่ MRT สีลมอะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้วครับทุกคนสมมติเราจะขายของให้คนอยู่ในทองหล่ออย่างเงี้ยเราก็สามารถซื้อโฆษณานะครับการซื้อโฆษณามันเหมือนเราไปเช่าพื้นที่นั้นๆนะครับให้คนเห็นโฆษณาของเราเช่นเราอยากจะขายของให้คนเดินห้างไอคอนสยามเนี่ยเราสามารถซื้อโฆษณาไอคอนสยามได้เลยนะฮะโดยที่เราไม่ต้องไปเสียค่าบูธเนี่ยวันละหลายหมื่นวันละเป็นแสนเนี่ยให้กับไอคอนสยามแต่เราสามารถ detail โฆษณาเนี่ยฮะลงไปที่ไอคอนสยามแล้วก็ขายของราคาแพงได้เราอยากยิงโฆษณาไปหาคนที่เดินเซ็นทรัลเวิลด์อย่างเงี้ยฮะเราสามารถที่จะซื้อโฆษณาไปหาคนที่อยู่เซ็นทรัลเวิลด์ได้ พอได้ไอเดียไหมคือวิธีการในการซื้อโฆษณาเนี่ยฮะ ถ้าเรา deep จำเพาะเจาะจงเนี่ยหนึ่งแหละค่าโฆษณามันจะถูกลง2ครับมันจะยิงตรง target แล้วมันตรงกลุ่มเป้าหมายโคตรๆเลยนะฮะเวลาคนยิงโฆษณาส่วนใหญ่เนี่ยสมมติคุณลองเซตประเทศไทยนะครับโอ้โห50กว่าล้าน 50-60 ล้านนะครับใน Facebook ซึ่งคุณต้องใช้งบประมาณเยอะมากๆซึ่งคนยิงลักษณะแบบนี้คือพวกที่ยิงโฆษณาไม่เป็นครับหรือถ้าดีขึ้นมาหน่อยดีขึ้นมาหน่อยก็จะยิงโฆษณากันทั้งกรุงเทพมหานครถูกไหมฮะซึ่งการยิงทั้งกรุงเทพมหานครถามว่าผิดไหมไม่ผิดเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยยิงแบบนี้นะฮะแต่ทุกวันนี้มันแทบจะไม่ work แล้วเพราะว่าเวลาลูกค้านะครับมันแบ่งเป็น section อ่ะมันละเอียดมากๆครับลองนึกภาพดิว่าคนทั้งกรุงเทพอ่ะมันมีทั้งคนรวยคนจนคนฐานะปานกลางคนโคตรรวยอ่ะนึกออกปะมันอยู่รวมกันไปหมดนะฮะ มันรวมกันไปหมดทีนี้เนี่ยประเด็นคือว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกค้ากลุ่มนี้มีกำลังซื้อลูกค้ากลุ่มนี้เป็นพนักงานประจำลูกค้ากลุ่มนี้เป็นเจ้าของธุรกิจคนนี้ทำฟรีแลนซ์คือเราก็ต้องแยก segment เองโดยธรรมชาติในการใช้เครื่องมือในการกรองคนระดับหนึ่งไปเลยนะครับอันนี้แค่พูดเรื่องของ location อันเดียวนะมันจะมีส่วนอีกอันนึงก็คือส่วนของ interest หรือว่าพวกพฤติกรรมพวกนี้ครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราใช้แค่ interest อย่างเดียวเราก็จะได้แค่คนที่มีโอกาสแนวโน้มในการซื้อตัวนั้นถูกไหมฮะแต่ถ้ามันเปลี่ยนล่ะโจทย์มันเปลี่ยนถ้าเกิดเราต้องการคนที่ต้องการซื้อเลยอ่ะอยากได้ตัวนั้นเลยครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น behavior หรือว่าพฤติกรรมเซตพฤติกรรมลงไปมันก็จะมีความแม่นกว่า 100% เลยนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างสมัยก่อนเนี่ยผมขายของเกี่ยวกับ IT อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการยิงโฆษณาขายเนี่ยฮะ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยยิงโฆษณาขายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ IT กับเพจเพื่อนๆเนี่ยครับ ผมเคยสังเกตเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะมี iPhone 6 iPhone 5 iPhone 7 ใช่ไหมครับ เอาสายชาร์จ เอาหูฟังอะไรพวกนี้มายิงโฆษณาขายได้แบบนี้ใช่ไหมฮะ เราก็เซตเฉพาะ iPhone นะครับiPhone 6 iPhone 7 เราก็สามารถซื้อโฆษณาเนี่ยครับ direct ตรงๆ เข้าไปหากลุ่มคนกลุ่มนั้นได้ตรงๆเลย หรืออย่างพนักงานออฟฟิศหลายคนเนี่ยก็จะใช้ Wi-Fi ในการ Connect ของออฟฟิศอย่างเงี้ยฮะ เราก็สามารถที่จะซัดโฆษณาเนี่ยไปหาตรงๆกับพนักงานออฟฟิศได้เลย มีไหมฮะ มีใครเป็นพนักงานประจำไหมครับ แล้วใช้ออฟฟิศ Wi-Fi มีไหม ออฟฟิศ Wi-Fi ออฟฟิศขออภัย นะฮะ อยู่แล้ว ปกติก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วถูกไหมฮะ น้อยมากน้อยครั้งมากคนที่ออกมาข้างนอกนะครับ ถึงจะแบบไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการแบบรู้ได้แล้วว่านี่คือพฤติกรรมของคนที่เป็นพนักงานประจำ เช่นการขึ้น BTS ขึ้น MRT โดยส่วนใหญ่ก็เป็นพนักงานประจำครับทุกคนที่เดินทางเข้าไปทำงานในเมืองเข้าไปทำธุระนู่นนั่นนี่ต่างๆ แบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือไอเดียที่1เลยนะครับ กลุ่มเป้าหมายมันต้องตรงอ่ะนะฮะ โดยสรุปเลยข้อแรกนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะบอกว่าเวลายิงโฆษณา Facebook เนี่ยคุณต้อง targeting เนี่ยให้ตรงกลุ่มเป้าหมายตั้งแต่ทีแรก ถ้ามันไม่ตรงตั้งแต่ทีแรก มันก็ขายของลำบาก มันก็ขายไม่ได้ครับ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายมันกว้างเกินไป มันคว้านแบบกว้างมากนะครับ ประเด็นที่2นะฮะ keyword ข้อที่2ในการซื้อโฆษณาบน Facebook ครับ นั่นคือเวลาเราซื้อโฆษณาเนี่ยปกติเราซื้อแค่แคมเปญเดียวใช่ไหมครับ มีใครที่กดโฆษณา boost post ยิงโฆษณาออกไปมีไหมฮะ ซึ่งการทำลักษณะแบบนี้มันคือการซื้อโฆษณาแบบ ครั้งเดียวแล้วก็หวังผลว่าจะขายได้หรือไม่ได้ ถ้าดีก็คือดีไปเลย ถ้าเกิดขายไม่ได้ก็คือขายไม่ได้เลย เคยเป็นไหมครับ เหมือนเรายิงโฆษณาใส่เงินไป1,000แล้วเราก็คาดหวังว่ามันน่าจะขายได้นะ นู่นนั่นนี่ต่างๆ แล้วเราก็เอาความหวังไปไว้กับ Facebook ถูกไหมฮะ ถ้าช่วงไหนดีก็แปลว่าช่วงนั้นก็ขายดีดวงดีขึ้นไปนะครับทำบุญเยอะ แต่ถ้าช่วงไหนขายของไม่ดีเราก็จะบอกว่า interest มันขายไม่ได้สินค้าช่วงนี้โอ้โหคนไม่มีตังค์ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะบ่นๆกันไป แต่ทีนี้เนี่ยมันมีวิธีการแก้อยู่ครับ เวลาทำโฆษณาบน Facebook เนี่ย เจ้าหน้าที่Facebook เนี่ยครับที่แนะนำผมเนี่ยอยู่ที่สิงคโปร์เนี่ยเขาบอกกับผมว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเวลาซื้อโฆษณา Facebook เนี่ยควรจะต้องกระจายแคมเปญโฆษณา Facebook เนี่ยได้หลากหลาย ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราซื้อโฆษณาอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมพูดเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มเป้าหมายใช่ไหมครับ ปกติเราซื้อกลุ่มเป้าหมายเนี่ยซื้อแค่กลุ่มเดียวถูกไหมปกติแล้วถ้าเราซื้อก็คือกรุงเทพมหานครแล้วก็ซื้อแคมเปญเดียวออกไปถูกไหมเราซื้อไปที่เชียงใหม่แล้วก็จะยิงโฆษณาไปที่แคมเปญเดียว คือบัญชีโฆษณา1คนน่ะมันจะยิงแค่แคมเปญเดียวคือซึ่งอันเนี้ยเด็กอนุบาลเขายิงโฆษณากัน หรือไอ้พวกที่แบบยิงโฆษณามาใช้สูตรสำเร็จมาตั้งแต่เมื่อ 3 ปี 5 ปีที่แล้วอะแล้วมันจะมาแป๊กในปีนี้นึกออกไหมเราต้องใช้วิธีการเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ แล้วก็ยุคมันเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่ด้วย ตัวอย่างเช่น สมมติ1แคมเปญเนี้ยแคมเปญเนี้ยเราสามารถแยกย่อย ad set ได้ ad set คือกลุ่มเป้าหมายเนาะนะครับถ้าเกิดใครเคยเข้าใจวิธีในการแบบยิงโฆษณา เราสามารถที่จะซอยแคมเปญโฆษณาได้ครับ1แคมเปญโฆษณานี้ยิงโฆษณาไปหาพนักงานประจำยิงโฆษณาชิ้นนี้ไปหาคนที่เดินทางขึ้น BTS แคมเปญที่ 3 ยิงโฆษณาไปหา คนที่ขึ้น MRT แคมเปญที่ 4 ยิงโฆษณานะฮะไปหาคนเชียงใหม่คนเชียงรายนะครับแคมเปญที่ 6 ยิงไปหาฟรีแลนซ์แคมเปญที่ 7 ยิงไปหาเจ้าของธุรกิจ นึกออกไหมเวลาเราทำโฆษณาลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ Facebook เนี่ยทำการตลาดได้ง่ายมากขึ้นย้ำนะฮะ Facebook จะช่วยเราในการ run โฆษณาเนี่ยได้ทำการตลาดได้ง่ายมากขึ้น โดยปกติถ้าเราเซตโฆษณาแค่กลุ่มเป้าหมายเดียวเนี่ย Facebook จะทำงานลำบากมาก มันจะใช้เวลาในการเรียนรู้โฆษณาเนี่ยค่อนข้างนานมาก มันจะอยู่ในเฟสของการเรียนรู้ค่อนข้างนาน เพราะว่ามันงงครับว่ามันจะไปทางไหนดี เพราะกลุ่มเป้าหมายมันใหญ่มาก นะฮะ ตัวอย่างบางคนเนี่ยยิงโฆษณาที่ส่งแคปหน้าจอแล้วมาถามผมในเพจ มาถามผมในไลน์เนี่ยบ่อยๆนะครับ แคปมาทีเนี่ยบางที 5 ล้านกว่าอย่างเงี้ยครับด้วยการยิงโฆษณาแค่ 200เนี่ยบางทีก็ทุเรศไปนึกออกไหมแคปมาแบบบางทีล้านหนึ่งเนี่ยมีเงินยิง 150อย่างเงี้ยครับมันน้อยไปไงมันตัวอย่างเนี่ยมันคือต้องอยู่ประมาณสัก 10% ของกลุ่มเป้าหมายนะครับสมมติว่าเรากลุ่มเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยที่เราเซตมา เหลือประมาณสัก 500,000เนี่ยครับแล้วก็มีเงินยิงประมาณสัก 50,000เนี่ยกำลังโอเคหารมาต่อเดือนก็ประมาณตกเดือนละ 50,000 ตกเฉลี่ยนะครับวันละ 2-3 พันอะไรเงี้ยมันก็ยังพอได้อยู่นึกออกไหมนะครับหรือถ้าจะยิงจริงๆก็300 500ก็ยิงได้นะครับต่อแคมเปญเนี้ย นึกออกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้แนวลึกละนะฮะแต่ให้เข้าใจคอนเซปต์ก่อนว่าเวลาซื้อโฆษณา Facebook เนี่ยคือเขาไม่ได้ซื้อกลุ่มเดียวคอนเทนต์เดียวนะครับแล้วก็ปล่อย pure ๆวิ่ง run ทั่วไทยไม่ใช่นะครับนี่คือประเด็นที่2นะครับประเด็นที่3ของเราครับในวันนี้ที่เราจะคุยกันใน episode นี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะคุยใน episode ต่อไปด้วยนะฮะ episode นี้เนี่ยนะครับข้อสุดท้ายอยากฝากไว้เรื่องสุดท้ายเลยนะครับนอกจากเรื่องของกลุ่มเป้าหมายและ keyword ข้อที่ 1 2ครับเวลาทำเนี่ยคือเราก็ต้องยิงโฆษณาแบบ optimization คือการยิงโฆษณาเพื่อกระจายแคมเปญโฆษณาหรือกระจายกลุ่มเป้าหมายเนี่ยให้ Facebook ช่วยเราในการทำงานได้ง่ายมากขึ้นนะคะข้อที่3ครับกลับไปเรื่อง basic ที่สุดเลยนะครับนั่นคือ content marketing คอนเทนต์เนี่ยยังเป็น is a king อยู่นะครับแต่ว่าฮะ data is a cloud ครับต้องบอกงี้ครับว่าคอนเทนต์เนี่ยมันยังเป็นตัวแม่เป็นยานแม่อยู่เลยทุกคนนะครับมันเป็นแบบเรียกว่าเป็นพระราชาเลยนะฮะแต่ถ้าคอนเทนต์ไม่ดีเนี่ยต่อให้ ต่อให้ยิงกลุ่มเป้าหมายตรงขนาดไหนส่งโฆษณาตรงไปขนาดไหนก็ห่วยอยู่ดีนะครับคือมันเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าคุณทำภาพห่วยๆทำวิดีโอห่วยๆไม่ลงทุนในการตัดต่อรูปภาพดีๆไม่ลงทุนในการตัดต่อวิดีโอดีๆแล้วก็ทะลึ่งยิงโฆษณา มันก็เหมือนเราโชว์ของห่วยๆให้ลูกค้าเห็นน่ะ มันก็จะเป็นการแสดงความห่วยให้ลูกค้าเห็นให้มาดูของห่วยของเราหน่อยเนี่ยโอ้โหฉันอุตส่าห์ซื้อโฆษณามานะลูกค้าเห็นลูกค้าก็อะไรฮะเลื่อนผ่านไม่สนใจหรือถ้ากด inbox มาก็ไม่ตอบคุณน่ะก็ถามมาค่าราคาเท่านั้นราคาเท่าไหร่คะนู่นนั่นนี่ยังไงแล้วก็เงียบหายตายจากไปแปลว่าอะไรครับบางทีเนี่ยมันไปผิดที่คอนเทนต์ครับคอนเทนต์มันทำห่วยนะครับหรือ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบางคนทำคอนเทนต์ดีแล้วนะมันจะมีประเด็นหนึ่งคือทำคอนเทนต์เดียวเฉิดฉายทั่ววงการเคยได้ยินไหม ทำคอนเทนต์เดียววิ่งทั่วไทยอ่ะนะครับวิ่งทั้งปีอ่ะหรือบางคนแม่งสายขี้เกียจอ่ะทำคอนเทนต์เดียวนะครับแล้วก็แบบหวังยอดขายว่าจะได้ยอดขายเดือนละแสนอะไรเงี้ยนะครับคนที่ทำเขายิงโฆษณาขายได้เดือนละเป็นแสนเนี่ยนะครับกำไรนะไม่ใช่ยอดขายนะฮะ หักต้นทุนหักอะไรแล้วเนี่ยเขายิงโฆษณาเนี่ยซ้อนแล้วซ้อนอีกยกตัวอย่างเช่นมีตัวเปิดมีตัวตามมีตัวปิด คอนเทนต์แรกคอนเทนต์ A เนี่ยยิงไปเปิดให้ลูกค้าเห็นเก็บ Data เข้ามาอย่างที่ผมบอกครับ Content is a king นะฮะ Data is a cloud นะฮะ Data นี่ยิ่งกว่ามงกุฎพระราชาอีกนะฮะ มีตัวเปิด ยิงเปิดละเก็บ Data ตามครับตามก็คือติดตามใช้เวลาในการติดตามอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์เวลาติดตามเนี่ยต้องติดตามกันยาวๆเพราะบางคนเนี่ยเห็นโฆษณาครั้งเดียวไม่ซื้อถูกไหมครับเหมือนเราเห็นโฆษณา Lazada Shopee เราซื้อป่ะครับไม่ซื้อถูกไหมถ้าเราเห็นโฆษณารอบเดียวไม่ซื้อแปลว่าลูกค้าก็เช่นกันลูกค้าก็เป็นมนุษย์เหมือนเราอะฮะ ยังไงเขาเห็นครั้งเดียวเขาไม่ซื้ออยู่ละนะฮะถ้าเป็นไปได้ก็คือติดตามครับลูกค้า follow up นะฮะเขามาติดตามเพจและเห็นโฆษณาแล้วนะครับยิงโฆษณา remarketing หาลูกค้าซะหน่อย นะฮะก็เป็นการเชิญชวนให้ลูกค้ามาติดตามแฟนเพจเช่นส่งอีบุ๊กดีๆไปให้อ่านนะฮะส่งอีเมลดีๆไปให้อ่านส่งคลิปวิดีโอดีๆไปให้ฟังนะฮะส่งไลฟ์ดีๆไปให้ดูนะครับก็ซื้อโฆษณาไปเลยสมมติเราไลฟ์จบไปแล้วเนี่ยเราก็ซื้อโฆษณาไปให้ลูกค้าดูกดแชร์ไว้นู่นนั่นนี่อะไรต่างเพจเราก็จะมี engage อะไรต่างๆมากขึ้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราจะได้แฟนคลับเพิ่มขึ้นเราจะได้แบบผู้มุ่งหวังเพิ่มมากขึ้นคนที่แบบติดตามแฟนเพจเราเนี่ยมากขึ้น นะครับและปิดการขายครับเมื่อคนที่ชื่นชอบเราหรือว่าคนที่เขาติดตามเราอยู่แล้วเนี่ยนะฮะเขาจะมักจะสนับสนุนเราอยู่แล้วล่ะนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติคุณทำคอร์สอาหารเสริมอะไรสักตัวหนึ่งคุณทำคอร์สลดน้ำหนักสักตัวหนึ่งสมมติว่าคุณแบบให้ความรู้เขาเป็นประจำเลยนะครับเขาก็ติดตามคุณนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆเห็นกล้ามคุณเห็นอะไรคุณเห็นแบบคุณมาให้ความรู้ทุกวันเลยคุณยิงโฆษณามาให้ โอ้ย how to ดีๆเคยอ่าน e-book มาก่อนด้วยเนี่ยเฮ้ยเคยเข้าแบบสัมมนาคุณด้วยนะครับเคยแบบอ่านหนังสือของคุณมาก่อนเคยแบบดูไลฟ์สดคุณเคยดูวิดีโอของคุณเคยดู testimonial ของคุณแม้จะไม่เคยซื้อสินค้าเลยนะมันเกิดความน่าเชื่อถือไประดับหนึ่งแล้วมันคือเกิดจากการที่แบบเปิดให้เห็นแล้วก็ follower ติดตามยิงโฆษณาอัดติดตามคนคนนี้แม้จะไม่เคยกดไลค์แฟนเพจเลยแต่เห็นเราทุกวันนะครับมันเหมือนกับเป็นสายเผือกอะไปเสือกอยู่นึกออกปะแต่ยังไม่เคยซื้อสินค้าแต่วันใดวันหนึ่งที่คุณแบบออก product มานะฮะว่าสมมติว่าเขามีแบบคลาสเกี่ยวกับลดน้ำหนักเนี่ยถ้าเป็นคุณคุณอยากไปป่ะถ้าสมมติคุณอ้วนอยู่อะคุณก็อยากจะไปติดตามแฟนเพจนี้หรืออยากจะไปซื้อหรือสนับสนุนช่วยเพจเนี่ย แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเกิดเราสามารถสร้างฐาน base ได้เยอะๆฐานลูกค้าได้เยอะๆเนี่ยครับ follow up ได้เยอะมันก็เป็นตัวช่วยหนึ่งที่เป็นช่วยให้เราปิดการขายได้ง่ายขึ้น นะครับนั่นคือประเด็นนะครับคอนเทนต์เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากกลับไปที่ประเด็นหลักของเราครับบางคนเนี่ยทำโฆษณาเนี่ยทำภาพแค่ภาพเดียวงี่เง่านะครับบางคนทำ2ภาพเนี่ยนึกว่าฉลาดแล้วนะครับคือมันมีกระบวนการ process ในการวางแผน 1 2 3 4 ครับว่าภาพ 1 เปิดภาพ 2 ติดตามภาพ 3 วิดีโอเล่าเรื่องมีไลฟ์นะครับส่งไปให้ดูนู่นนั่นนี่ต่างๆนี่คือ step ต่างๆนะครับที่เวลาเราส่งโฆษณาไปให้ลูกค้าดูหรือ step แม้กระทั่ง testimonial หรือว่า รีวิวต่างๆก็ต้องส่งไปให้ลูกค้าเนี่ยฮะ เพื่อแบบเกิดสร้างความน่าเชื่อถือมันไม่ใช่แค่ส่งโฆษณาชิ้นเดียวแล้วกะว่ามันจะขายของได้เลยซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับในสมัยนี้นะฮะมันต้องสร้างความน่าเชื่อถือเพราะว่าลูกค้าก็ไม่เคยเจอเรามาก่อนจะให้ซื้อสินค้าเนี่ยเปิดใจมันก็ค่อนข้างยากมากสมมติอาหารเสริมชิ้นหนึ่ง850 บาทอย่างเงี้ยฮะจัดโปรละอันลดเหลือ690ถามว่าแพงไหมก็ไม่ได้แพงมากราคากลางๆแต่ประเด็นคือว่า650บางคนมันไม่เคยเห็นน่ะมันไม่เคยซื้อมาก่อนน่ะ คุณว่ามันจะซื้อปะล่ะ มันก็ยากไงถูกไหมครับมันก็ต้องใช้ในการ follow up หรือว่าใช้ความไว้วางใจระดับหนึ่งนะครับในการซื้อสินค้าและบริการชิ้นนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์ก็เป็นตัวที่ follow up ได้ดีมากๆนะครับถ้าเราทำคอนเทนต์หลายๆตัวกระจายหลายๆตัวในการส่งข้อมูลต่างๆเนี่ยไปให้ลูกค้าดูผมก็เชื่อว่ามันจะปิดการขายได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับอันนี้ตามประสบการณ์ที่ทำมาเลยผมเชื่อว่า3ข้อนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนครับทวนนิดนึง นะฮะข้อที่ 1 คือกลุ่มเป้าหมายต้องแม่นยำ2ครับ Facebook Optimization นะครับทำกระจายนิดนึงเนาะนะครับเวลาซื้อโฆษณามันจะได้ช่วยให้ Facebook เนี่ยทำการตลาดให้เราได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับ3เลยนะฮะคือเรื่องของ Content Marketing ครับเป็นเรื่องราวที่สำคัญมากๆนะครับใน episode ในวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ใครชอบนะฮะ episode ใน วันนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์นะฮะ เป็นกำลังใจให้กับพอดแคสต์ของผมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน episode ต่อไปนะครับ ว่าผมจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเกี่ยวกับ Facebook นะครับ ด้วยเช่นเดียวกันฝากติดตามด้วยครับ ผมลิขิตประกายสกุลครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ